ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัย ธิตะจารี เกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 อายุ 53 ปี จบการศึกษาสูงสุดการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนและบริหารงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการ โดยรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าโครงการสอนกีฬายกน้ำหนักเพื่อความเป็นเลิศ โครงการส่งนักกีฬายกน้ำหนักเข้าแข่งขันรายการต่างๆ และโครงการสอนกีฬายกน้ำหนักแก่เยาวชนภายนอก หัวหน้างานพัฒนาบุคลากร หัวหน้าสายงานพัฒนากีฬา และเป็นครูสอนวิชายกน้ำหนัก
นักกีฬาหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่ว่ามีแต่พรสวรรค์บางคนก็มีพรแสวงขยันตั้งใจเชื่อฟังโค้ชสิ่งสำคัญอยากให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเราเองมาอยู่ที่นี่ศักยภาพของโรงเรียนที่ดูแลพวกเรานะครับในภาพรวมศักยภาพของโค้ชที่อยู่กูคิดว่า มีมากเพียงแต่ว่าเวลาโค้ชสอนพวกเราเราฟังโค้ชไหมเชื่อฟังโค้ชไหมศรัทธาในตัวโค้ชไหมถ้าเรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่สิ่งสำคัญไอ้ที่เราพูดอยู่ตลอดเวลาไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหวครูก็จะตอบกลับไปว่าอยากสบายก็ไปอยู่บ้าน
กิจกรรมภายนอก ครูศักดิ์ชัย ธิตะจารี เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติของโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี และสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในนามทีมชาติไทย กรรมการจัดการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักที่โรงเรียนรับผิดชอบ เป็นวิทยากรเรื่องการยกน้ำหนักของสถาบันการพละศึกษา เป็นผู้แทนครูในอกคส สถาบันการพละศึกษา และเป็นกรรมการสภาสถาบันการพละศึกษา
นักเรียนเนี่ยตามโครงการโควต้าที่ให้มา380แต่ปีนี้เรารับเข้ามาพอถึงเวลาเด็กบางคนเคยอยู่บ้านตื่นสายได้อะไรได้แต่ที่นี่ตี 5ต้องตื่นเนี่ยก็รับสภาพไม่ได้ปรับไม่ได้ก็ลาออกไปเหลือประมาณตอนนี้360ก็เป็นโรงเรียนกินนอนนะตื่นเช้ามาตี 5ก็เหมือนคล้ายๆทหารนะตื่นมาตี 5ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็โดยประมาณนะบางกีฬาก็ตี 5:30บางกีฬาก็ใกล้ๆ6 โมงก็ซ้อมประมาณ7 โมงก็เลิกพอเลิกเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวทานข้าวได้เวลาก็ขึ้นเรียนเราก็จะเลิกประมาณ 3 โมงครึ่งประมาณนะพี่แล้วก็กีฬาใครกีฬามันก็แยกซ้อมเสร็จก็กินข้าวอาบน้ำทำการบ้านนอนสิ่งที่โรงเรียนกีฬาที่เปิดเนี่ยเป้าหมายคือว่าจะสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ไปทดแทนนักกีฬารุ่นพี่ซึ่งถ้าปล่อยให้ซ้อมกันเองถึงเวลาแข่งทีซ้อมทีแข่งทีซ้อมทีเนี่ย เขากลัวพัฒนาไม่ขึ้นก็เลยมีโรงเรียนกีฬามีระบบระเบียบมีขั้นตอนมีอาหารมีต่างๆในการสร้างนักกีฬาความต่อเนื่องก็ได้เกิดอันนี้คือเป้าหมายจริงๆนะพี่
ด้วยโรงเรียนกีฬาเป็นโรงเรียนประจำทำให้ชีวิตครูในโรงเรียนกีฬาต้องดูแลนักเรียนในหอพักจะต้องมีความทุ่มเทเสียสละและอุทิศเวลาให้กับราชการ 100% มีวงจรการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีนักเรียนเข้านอนเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีถึงเป็นเวลาพักผ่อนของครูทำให้มีความใกล้ชิดกันดูแลนักเรียนเสมือนครอบครัว
สิ่งสำคัญที่สุดนะที่มาอยู่ที่นี่ครูจะพูดอยู่ตลอดเวลานะครับจะทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องมองครูนะมองพ่อแม่ทางบ้านวันนี้ท่านทำอะไรท่านเหนื่อยไหมเราอยู่ตรงนั้นเราช่วยเหลือท่านบ้างไหมถ้าเคยช่วยจะรู้ว่ามันเหนื่อยไหมเพราะณวันนี้นะครูอยากฝากนะว่าหนึ่งเรามาอยู่ที่นี่เป้าหมายเราคืออะไร ถ้ารู้เป้าหมายชัดเจนลองวางแผนให้ตัวเราเองที่ว่าถ้าจะก้าวไปถึงเป้าหมายเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
เนื่องจากนักเรียนพละศึกษาส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนและถึงแม้นักเรียนจะจบการศึกษาไปแล้วครูก็ยังให้สถานที่ฝึกซ้อมและดูแลอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จในเส้นทางของนักกีฬาแล้วสามารถกลับไปดูแลช่วยเหลือครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้
ท่านผมอยู่ที่นี่ถ้าเด็กอยู่กับผมเนี่ยผมบอกผู้ปกครองนะพี่นะหนึ่งถ้าจะมาเรียนกับผมที่นี่ต้องยกให้เป็นลูกผมด่าได้ตีได้มีปัญหาอะไรต้องเคลียร์ให้เขาหมดแต่ผมบอกแล้วถ้าอยู่กับผมเนี่ยต้องเป็นลูกผมนะ ผมอยากให้ทุกคนมีอนาคต
ในด้านการพัฒนาและการสร้างนวัตกรรมได้คิดค้นประดิษฐ์นวัตกรรมสำหรับฝึกซ้อมได้แก่ราว PVC เพื่อใช้เป็นอุปกรณ์การเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาใช้เทคนิคการนำข้อบกพร่องจากการแข่งขันมาเป็นสื่อการฝึกซ้อมเพื่อแก้ไขผู้เรียน
เราให้โอกาสคนมากๆที่สิ่งที่มันตอบกลับมาก็เรามีความจริงใจให้เขา สิ่งที่เราทำมันก็เลยย้อนกลับมาหลายๆอย่างที่สำคัญเลยนะเรามีลูกเราก็อยากให้ลูกเราเป็นคนดี ถ้าไม่มีที่ไปเรียนอยู่กับเราแต่ถ้ามีที่ไปที่คิดว่ามันดีกว่าบอกตรงไหนเราช่วยเขาได้เราช่วยเขา
ในด้านการจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จตามสภาพความแตกต่างแต่ละบุคคลด้วยการปฏิบัติจริงให้ปฏิบัติจนเป็นบุคลิกถาวรวางแผนการเรียนและการฝึกซ้อมโดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการนำเสนอและถือปฏิบัติส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเป็นประจำเพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์เพื่อความเป็นเลิศทางกีฬาเป็นสำคัญ
บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งกีฬาบางคนอะไรต่างๆนะพี่นะงั้นคนที่ไม่เก่งเราจะพยายามคุยเขาให้เขาเข้าใจไงว่าเมื่อเขาไม่เก่งเนี่ยเขายังมีหนทางมีโอกาสมีอะไรต่างๆที่สามารถพัฒนาตัวเอง นะในเรื่องของการเป็นคนดีของสังคมยังไงได้เท่านั้นเองพี่แต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกว่ามีแผนวางแผนให้ตัวเองนะจะเรียนยังไงจะซ้อมยังไงจบแล้วตรงนี้จะทำยังไงกันบ้างถึงแม้บางคนเล่นยกน้ำหนักไม่เก่งนะด้วยความสามารถที่มันแตกต่างกันแต่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็นโค้ชเป็นผู้ฝึกสอนได้
จากความทุ่มเทตั้งใจทำงานและมีความอดทนสูงทั้งนักกีฬาและผู้ฝึกซ้อมไม่เคยได้กลับบ้านในหน้าเทศกาลต้องอยู่ฝึกซ้อมนักกีฬาตั้งใจฝึกฝนนักกีฬาสู่ทีมชาติไทยได้สร้างนักกีฬายกน้ำหนักที่มีชื่อเสียงหลายคนอาทิเป็นผู้ฝึกสอนคนแรกของเกษราภรณ์สุตาเจ้าของเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์นักกีฬาหญิงไทยคนแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 27 ณ ประเทศออสเตรเลีย
ถ้าถามผมในเรื่องทีมชาติที่ผมบอกพี่นะว่าอยากปั้นนักกีฬาสักคนด้วยมือตัวเองไปโอลิมปิกแล้วก็ได้เหรียญ ณวันนี้มันเกือบจะถึงแล้วนะแต่มันยังไม่ถึงถามว่าเรามีโอกาสตรงนั้นอีกไหมณวันนี้พอขึ้นมาเป็นผู้บริหารตรงนี้โอกาสที่เราจะเป็นโค้ชอย่างเดิมเนี่ยมันยากแต่ก็ยังต้องทำตรงนี้อยู่
เป็นทีมผู้ฝึกสอนยกน้ำหนักทีมหญิงที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 28 ณ กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ ได้รับรางวัล 2 เหรียญทองและ 2 เหรียญทองแดง ได้แก่นางสาวอุดมพรพลศักดิ์เหรียญทองรุ่น 53 กิโลกรัม นางสาวปวีณาทองสุขเหรียญทองรุ่น 75 กิโลกรัม นางสาวอารีวิรัตถาวรเหรียญทองแดงรุ่น 48 กิโลกรัม และนางสาววันดีคำเอี่ยมเหรียญทองแดงรุ่น 58 กิโลกรัม และเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬายกน้ำหนักยุวชนหญิง นางสาวสิริวิมลประมงคล เข้าแข่งขันยูธโอลิมปิกครั้งที่ 1 ประเภทกีฬายกน้ำหนักหญิงรุ่น 48 กิโลกรัม ณ ประเทศสิงคโปร์ และได้รับรางวัลเหรียญเงิน
อันนี้ก็จะเป็นผลงานทั้งหมดนะทั้งในประเทศต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับอันนี้ที่ไปโอลิมปิกที่อังกฤษนะที่ลอนดอนนะก็แต้วนี่เป็นศิษย์เก่าที่นี่ส่วนน้องไมค์ขณะนั้นยังเรียนอยู่ม.6 อยู่เขตสราพรสุตตาเป็นนักกีฬาผู้หญิงชุดแรกที่ผมสอน
ผลจากความทุ่มเทสามารถสร้างนักกีฬาสู่โอลิมปิกมากมาย โดยได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 1,888 เหรียญ กีฬาระดับนานาชาติจำนวน 189 เหรียญ ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนดีเด่นจากหลายสถาบัน อาทิเป็นผู้ฝึกสอน Best Asian Girls Coach 2002 ของสหพันธ์ยกน้ำหนักแห่งเอเชีย ผู้ฝึกสอนดีเด่นของสมาคมผู้สื่อข่าวภาคตะวันออกปี 2545 ผู้ฝึกสอนดีเด่นสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย ผู้ฝึกสอนส่วนภูมิภาคดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมทั้งรางวัลบุคลากรดีเด่นสถาบันการพละศึกษา และรางวัล 100,000 ครูดีเป็นต้น
ณวันนี้ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องดูแลทุกอย่างพอเราก่อไฟแล้วต้องคอยจุดไฟ เพราะถ้าทิ้งมาไหร่เขาก็จะคือเด็กก็คือเด็กเราเคยผ่านวัยพวกนี้มานะพี่นะเพราะเวลาทำอะไรอย่างที่บอกพี่พอด่าเขาตีเขาผมจะกลับมานั่งคิดแล้วเฮ้ยมันจะรู้สึกยังไงกับเราวันข้างหน้าเนี่ยพอเราด่าเงี้ยมันขี้เกียจมันไม่อยากเล่นมันเลิกเล่นเลย อนาคตมันนะผมจะคุยกับทุกคนเลยว่าการทำอะไรก็ตามนะถึงแม้เราจะทุ่มเทมากน้อยเพียงไรก็ตามโอกาสที่งานจะประสบความสำเร็จ 100% มันไม่มีคำว่า 100% ในโลกนี้แต่ขอให้เราทำนะทำให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในปีพุทธศักราช 2557 คุรุสภาจึงได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าสูงสุดแห่งวิชาชีพครู ได้เป็นครูผู้สอนดีเด่น รางวัลคุรุสภา ประจำปีพุทธศักราช 2556
ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลคุรุสภาประจำปี 2556 ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัย ธิตะจารี จังหวัดชลบุรี